จ้ะจ้ะ
อืมไข่ทั้งนั้นเลยเนี่ยแจมกินเหมาะเลย อืม ไอ้ขาวเห็นมาเอาแล้ว
ข้าว
ไม่เอาแล้ว
มาเอาเลย
เดี๋ยวเลือกไข่ให้แจม
นี่ตัวนี่นี่นี่ใหญ่จังนี่
เป็นไข่ทั้งนั้นเลยแจมอันนี้เนาะ
อืม น่ากินอ่ะ
นี่
อืม
นี่ กินไข่อ่ะ ใหญ่ยังไม่กินหรอกื
อ มแจม ไข่เต็มเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย น้องที่มีไข่
นี่ตัวนี้ก็ทอง
ไข่อ้วนเลยอะตัวมันอะทองมันอะ
นี่
ตัวมันมีแต่ทองอะเนาะ
นี่
ไข่มันทั้งนั้นอะ
อืม นี่จ้ะ เดี๋ยวพิงไข่ ก็ต้องขาไปก่อน
อืม ขอไป
อ๋อเป็นแล้ววะ
ขอได้ไหวจริงไหม
ก่อไว้แจมมันจะทำไมตั้งไหนกัน อู้ใจจัง
ไข่ปลา ทองเบิ่มเลย โอ้ไข่
ทำนมหล่นไปแล้ว
เจมแล้วปิ้งไข่กิน สดจริงเลย
ไหนอ่ะ หืม
เอาไปวาง